สวัสดีครับนี่ช่องพลายเอกสิทธิ์กับพลายป๋องครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่เชียงใหม่กันนะครับผม มาดูช้าง ใน ของตัวเองครับผม นี่เจ้างาน้อยครับผม พลาย ถุงทองครับ อายุ5 ขวบครับผม นี่เป็นหลานของพลายเอกสิทธิ์นะครับผม เชือกนั้นพลายถุงเงินครับ เป็น ลูกของพลายเอกสิทธิ์ครับ นี่ก็5 ขวบครับผม ค่อนข้างน่ารัก นี่เราอยู่อำเภอแม่แตงครับผม อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เช้านี้แดดค่อนข้างสดใสครับผม อากาศดีครับติดแม่น้ำครับเนี่ยแม่น้ำปิงนะครับ เนี่ยครับ ส่วนนี้น้องวลีครับผม น้องเล็กสุดของเราครับผม น่ารักครับผม อ้วน น้องวลีอายุประมาณ เกิดปี60 ตุลา60นี่ก็60 63 60อันนี้อะไรวะ63 2 ปีกว่าครับผม เป็น ตัวเมียนะน้องวลี น่ารักครับผม ไม่ดื้อไม่ซน อยู่ในนี้มี3เชือกนะครับผม อยู่ใน ส่วนของที่พี่ชายผมดูแลอยู่ ส่วนตัวนี้มัน งามันยาว น่ารักเชียว นี่ให้โตกว่านี้สักหน่อยจะเอาไปไว้สุรินทร์แล้วผม เอาไป อยู่กับตา เอกสิทธิ์
ไอ้พวกนั้นใหญ่กว่านี้อีกแล้วเนี่ย ใหญ่เร็วนะ ใหญ่เร็ว ถ้าเลี้ยงอย่างนั้นนี่เลี้ยงสัก3 เดือนนี่ได้กินแล้วมั้ง ถ้ามันใหญ่ไหมมันแค่มันตื่นนั่งแล้วมันตั้ง50 ตัว ไม่ใช่เราเลี้ยงแค่นี้นะ ตอนนี้ซื้อมาอีกแค่ ตัวเลี้ยง
ช่วงนี้โควิดระบาดครับผมมัน นักท่องเที่ยวไม่มีครับ เราก็มาบรรทุกพวก ยายของถุงทอง กับแม่ของวลีไปสุรินทร์ครับ เนื่องจากว่าเขาระงับให้เงินเดือนครับผม จะไม่อ้วนได้ไงกินแต่อ้อย แต่ข้าวโพดครับเนี่ยครับข้าวโพด นี่เป็นอ้อยกรอบครับผม ถ้าไปเจอสุรินทร์เจออ้อยโรงงานนึง เคี้ยวจนกรามบวม เราไปดูน้องวลีกัน เดี๋ยวน้องวลีน้อยใจครับ น้องสาวคนเล็ก <laughs> เดินเข้ามาแล้วครับผม จ้าเอ๋ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะเอา ทั้ง3เชือกนี้ไปเล่นน้ำแล้วถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม ดูเขาโยก น้องวลีคง ยากที่จะมีโอกาสกลับสุรินทร์นะครับ เพราะว่าเป็น ช้างตัวเมีย ไว้หา ให้นักท่องเที่ยวอยู่ใช้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ที่นี่ดีกว่า <laughs> โยกน่ารักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปหาสองเชือกที่เราจะบรรทุกกลับบ้านวันนี้ครับผมก็พรุ่งนี้ เราจะไปดูกัน คือแม่วลีแม่เชือกนี้ กับ ยายของ ถุงทอง ครับผม จะเอาไปผสมพันธุ์ที่สุรินทร์ครับ